นะครับ สองศูนย์สี่ ซึ่งวันนี้จะมีบรรดาเอกอัครราชทูตของประเทศหลายๆประเทศมาร่วมงานกับเรา วันนี้เราต้องมีความหมายคือมีความสำคัญกับเศรษฐกิจไทยเป็นอย่างมาก เราต้องการการผลักดันประเทศเราให้เข้าไปสู่สมาชิกนะครับ เราจะต้องการขยายตลาดเพื่อเกษตรกรนะครับ การส่งออกวันนี้ผมก็จะพามาชมนะบรรยากาศภายในงานและการเตรียมงานนะครับนี่คือทีมงานสตาฟที่จะมีการถ่ายทอดผ่านช่อง Mark Pitbull นะครับ แล้วก็ช่องของ ไอ เอ็ม ซี ที ผมไม่แน่ใจว่าช่อง ไอ เอ็ม ซี ที จะมีความพร้อมกันไหน เพราะว่า เรื่องเราเพิ่งก่อตั้งสมาคมขึ้นมาใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นก็อันนี้ก็จะพาชมงานคร่าวๆก่อน อย่าลืมนะบ่ายโมงนะครับ บ่ายโมงวันนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ เดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ อันนี้คือในห้องประชุมของเรานะครับ นี่คือบนเวทีนะครับ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศนอกห้องประชุม
คุณมาร์คนะสวัสดีครับผมสวัสดี
ครับผม จากไหนช่องไหนเนี่ย
อ๋อจากโอบี
เอาจากทีมงาน โอ บี ใช่ไหมอันนี้เก็บภาพเก็บไว้ใช่ไหม
เห็นแต่ในไลฟ์ <laughs> เห็นแต่ในไฮไลท์เอ้ยในในไลฟ์อย่างเดียว
นี่
<laughs>
นี่นี่คุณไลฟ์อยู่หรือเปล่า
ไหลดิ
อ๋อถ้านั้นน่ะฉันเที่ยวจะมาถามคุณนิดเดียวเอง
นี่เรียบร้อยแล้ว เซ็ตเข้าไปเรียบร้อยแล้วพร้อมพร้อมถ่ายทอดสดเรียบร้อย
เดี๋ยวอะไรนะโอเค คือใช้ไลน์ของเขาได้เลยใช่ไหม
ก็ใช้ใช้เขาก็คือใช้ login ของผมเป็น password ของผมกับกับให้เข้าผม
เพราะว่าถ้าของพี่มันต้อง activate หนึ่งวัน
นะเหรอ
เออเนี่ยน้องเขาบอกเพราะพี่ยังไม่เคยไลฟ์เลย
ตายแล้วนี่โชคดีมากนะที่ผมไหวตัวทัน
อ่ะฉันขอบคุณค่ะ
อ่าจะคนดูล้านแปด
นี่ YouTube ใช่ไหม
YouTube YouTube
เดี๋ยวพี่ไปบอก
ตอนนี้ผมผมกำลังโปรโมทบรรยากาศก่อน
โอเค
โอเคเบื้องหลังเบื้องหลังเราไม่ให้เราไม่ให้ปรากฏตัวเพราะว่าเป็นเป้าหมายของการก่อการร้ายได้
<laughs> ไม่มา
ไม่ใช่นอกจากเบื้องหลังนะอ่าช่วยโปรโมทเบื้องหน้าด้วยนะ
เบื้องหน้าเดี๋ยวจะไปโชว์ข้างหน้าไงผมกลัวเดี๋ยวจะมีคนไปกลั่นแกล้งแอบมาชิงตัวพี่ไปอ๋อนะครับนี่คือบรรยากาศด้านนอกนะครับหน้างานของเราครับมีหนุ่มๆสาวๆนี่คือบริเวณด้านหน้านะครับก็จุดลงทะเบียนว้าวขอหน้าเราออกเสนอหน้าหน่อยครับนานๆจะแต่งตัวหล่อเขาสักหนึ่งครั้งนะครับกับฉากหลังเท่ๆ บ่ายโมงนะครับอย่าลืมบ่ายโมงกดติดตามไปนะครับบ่ายโมงเราจะมีการถ่ายทอด เดี๋ยวผมขออนุญาตไป ทานอาหาร แล้วก็เตรียมงานนะครับ ฉากหลังก็สวยไหมครับ ข่าวเมื่อคืนนี้เขานอนกันดึก นะครับกว่าจะเสร็จงานกัน สวัสดีครับ